เอ่อโทษนะครับใครใช้พวกคุณกินเนื้อจานนี้ครับ หืม
หืม อ๋อ พอดีว่าพวกเราเป็นคนสั่งมาเองค่ะทำไมจะกินไม่ได้ล่ะคะ
แต่เนื้อที่พวกคุณสั่งมันเป็นเนื้อเกรดธรรมดานะครับนี่มันเป็นเนื้อวากิวราคาต่างกันตั้งหนึ่งเท่าเนี่ย
แต่คุณเป็นคนมาเสิร์ฟให้พวกเราเองนะคะ แล้วอยู่ๆคุณมาตะคอกใส่พวกเราแบบนี้ได้ยังไงอะอีกอย่างเนี่ยเราสองคนก็เพิ่งมาร้านนี้เป็นครั้งแรกด้วยค่ะจะไปแยกออกได้ยังไงอะคะว่าอันไหนเป็นเนื้อธรรมดาอันไหนเป็นเนื้อวากิวอะ
แล้วก่อนกินทำไมพวกคุณสองคนไม่เช็คให้ดีๆล่ะครับว่าเป็นเนื้ออะไรอ๋อ รู้ว่าอยากกินฟรีกันแต่ก็ช่างมันเถอะครับไหนๆก็กินไปแล้วก็จ่ายค่าส่วนต่างมาแค่นั้นแหละ
นี่คุณฉันว่าตอนนี้คุณกำลังเข้าใจอะไรผิดอยู่หรือเปล่าอีกอย่างนะมันเป็นความผิดของคุณทำไมฉันต้องจ่ายด้วยอ่ะฉันไม่จ่ายค่าส่วนต่างค่ะ
ถ้าคุณไม่จ่ายผมก็โดนหักเงินนะสิไหนๆพวกคุณก็กินไปแล้วเนี่ยจ่ายมามันก็ไม่เสียเปล่านะครับ
ใช่ไข่มุกเรากินเนื้อไปแล้วอ่ะจานนี้ก็คงไม่เท่าไหร่หรอกเออขอโทษนะคะเดี๋ยวเนื้อจานนี้เนี่ยรวมในบิลได้เลยค่ะ
ได้ครับ
นี่แก ฉันก็ไม่อยากจะมีปัญหาไอ้พนักงานนี่หรอกนะดูดิ เหงื่อเต็มตัวขนาดเนี้ยกลิ่นตัวยังเหม็นเปรี้ยวอีก ดีนะยังมีกลิ่นชาบูช่วยกลบกลิ่นไว้
เดี๋ยวนะครับ เมื่อกี้คุณว่าใครกลิ่นตัวเหม็นเปรี้ยวครับ
ฉันก็หมายถึงแกนั่นแหละเป็นพนักงานบริการเนี่ยหัดดูแลตัวเองบ้างสิ
แหมถ้าคุณทำงานเหมือนกับผมคุณก็เหม็นเปรี้ยวเหมือนกันนั่นแหละครับ
ไม่เว้ย เพราะว่าฉันใช้นี่ครีมอาบน้ำโชกุบุสึ Fruity Fresh สูตร Healthy Plus and Protect กลิ่นผลไม้หอมฟุ้งติดผิวนานเพราะว่าเขามีส่วนผสมของแอปเปิ้ลกีวีองุ่นและก็พีช อุดมไปด้วย malic acid วิตามินซี and E ทำให้ผิวของเราเนี่ยนะเนียนนุ่มกระชับนุ่มเด้งและก็อ่อนเยาว์อย่างเป็นธรรมชาติแถมยังช่วยระงับกลิ่นกายอีกด้วยทำให้ผิวหอมผลไม้ฟุ้งสดชื่นยาวนานใช้แล้วเนี่ยมั่นใจสุด
มุกพอได้แล้วอย่าไปว่าเขาเลย
เป็นคนเหมือนกันแต่นิสัยแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงดูเพื่อนคุณสิครับ รู้สึกเห็นอกเห็นใจคนอื่นแต่งตัวก็ดูดีน่าจะเป็นคนมีตังค์พอสมควรงั้นเอางี้ เดี๋ยวผมไปเพิ่มในบิลให้แล้วก็ทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นทุกอย่างจะได้จบโอเค
นี่ ทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเหรอ อยู่ๆแกก็มาตะคอกใส่พวกเราชอดชอดชอดแบบเนี้ยและอีกอย่างเนี่ยนะมันเป็นความผิดพลาดของแกด้วยฉันไม่จ่ายส่วนต่างไม่จ่ายอะไรทั้งนั้นอะ
เออไข่มุกพอได้แล้วอย่าทำให้เป็นเรื่องใหญ่เลยอายเขา เนื้อแค่นี้ไม่กี่บาทหรอกเดี๋ยวเราหารกันก็ได้
นี่แก ฟังฉันนะแกจะไปอายคนอื่นทำไมอะแล้วอีกอย่างมันก็ไม่ใช่แค่เรื่องเงินด้วยตอนเนี้ย เจ้าของร้านอยู่ไหนเรียกมาคุยกับฉันหน่อยสิ
ทางนี้ครับเฮีย ลูกค้าสองคนเนี่ยครับกินเนื้อผิดแล้วก็ไม่ยอมจ่ายค่าส่วนต่างครับ
ฮะนี่
เออใจเย็นก่อนนะครับ เออไม่เป็นไรหรอกนะครับคุณลูกค้าไหนๆคุณลูกค้าก็ทานไปแล้วอ่ะงั้นก็ถือซะว่าจานนี้ผมเลี้ยงเองแล้วกันนะครับ
เดี๋ยวก่อนนะคะฉันขออธิบายอะไรหน่อย เราสองคนไม่ได้กินผิดจานค่ะพนักงานของคุณต่างหากที่ทำงานไม่ได้เรื่องเสิร์ฟผิดเอง เราสองคนเพิ่งมากินข้าวร้านนี้เป็นครั้งแรกนะคะเราก็ไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญเรื่องเนื้อด้วยจะไปแยกออกได้ยังไงอะว่าไหนเนื้อธรรมดาอันไหนเนื้อวากิวคะ บิลมันก็วางอยู่นี่ก่อนเสิร์ฟทำไมไม่เช็คให้ชัวร์ก่อนล่ะคะแล้วอยู่ๆก็มาหาว่าเราหลอกกินฟรีอย่างนั้นอะ
มันไม่ใช่อย่างนั้นนะครับคุณลูกค้ายังไงก็ต้องขอโทษด้วยนะครับแต่ร้านเราก็เป็นแค่ร้านเล็กๆอะครับไม่ได้มีกำไรเยอะแยะมากมายอะไรคุณลูกค้าอย่าหาเรื่องกันเลยนะครับ
ฮะ นี่คุณหาว่าฉันหาเรื่องเหรอคะคุณคิดว่าฉันหาเงินจากใบไม้ใบหญ้าเลยไงคะทำไมฉันต้องจ่ายด้วยอะ
เออผมไม่ได้หมายความแบบนั้นนะครับคุณลูกค้า เอ่องั้นเอางี้ไหมครับเพื่อเป็นการชดเชยที่ทำให้คุณลูกค้าไม่สบายใจเนี่ยงั้นวันนี้ทางร้านจะขอลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ และแถมคูปองเงินสดให้อีกสองร้อยบาทโอเคไหมครับ
ไข่มุกฉันว่าข้อเสนอที่เจ้าของร้านเสนอมาเนี่ยก็โอเคนะยอมยอมไปเถอะอย่าเรื่องมากเลย
นี่แกตอนนี้ฉันไม่สนใจเรื่องแบบนั้นหรอกนะฉันสนแค่ว่าพนักงานคนนี้เนี่ย มันต้องขอโทษฉันวันนี้
ฮะ ผมเนี่ยนะ
งงอะไรเล่ารีบขอโทษลูกค้าสิ
ขอโทษครับ
งั้นพวกเราขอตัวก่อนนะครับ
เดี๋ยวก่อนค่ะ เอานี่ไปใช้สิฉันให้ครีมอาบน้ำโชกุบุสึ Fruity Fresh เอาให้พนักงานคุณไปใช้นะคะ จะได้มีกลิ่นผลไม้หอมติดตัวเวลาเสิร์ฟอาหารจะได้มั่นใจแล้วก็ไม่เสิร์ฟอาหารผิดโต๊ะด้วย และที่สำคัญเนี่ยถ้าเกิดว่ามีกลิ่นผลไม้หอมติดตัวจะได้อารมณ์ดีไม่บริการลูกค้าแย่ๆแบบนี้ ฉันให้ค่ะ
ขอบคุณนะครับ ไป
ไข่มุกแกนี่สุดยอดไปเลยอ่ะฉันทำบุญด้วยอะไรเนี่ยนะ ถึงได้มีเพื่อนดีๆแบบแก
ใครบอกว่าฉันอยากเป็นเพื่อนกับแกฮะ ถ้าแกอยากทำตัวเป็นแม่พามากแล้วก็ทำไปคนเดียวเลยไม่ต้องมาเรียกฉัน
มุกแกกำลังเข้าใจฉันผิดอยู่นะที่ฉันทำแบบนี้เนี่ยก็เพราะว่าฉันกลัวแกโดนรังแก
ช่างมาเถอะถือว่ามื้อนี้เนี่ยเป็นมื้อสุดท้ายที่ฉันจะกินข้าวอำลาแกก็แล้วกันนะ เพื่อนอะไรแม่งช่วยแต่คนอื่น
มุก
ไข่มุก ไข่มุก
ขอบใจจ้ะ โอ้ยกะร้อน
พี่คะ หนูอยากใช้อันนี้แลกเงินห้าบาทค่ะ
เอากิ๊บเก่าๆมาแลกเงินห้าบาทเนี่ยนะ อ่าอ่าอ่าก็ได้ แล้วจะเอาเงินไปทำอะไร
หนูจะโทรหาแม่ค่ะ ยายบอกว่าแม่ไปอยู่สวรรค์ อีกนานเลยกว่าแม่จะกลับมา
อืม โทรศัพท์นาทีละสองบาทนะ นี่ก็รอประมาณสิบวิแล้วกันเดี๋ยวแม่ก็รับ
ค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า แม่คะ แม่จะกลับมาหาหนูเมื่อไหร่ แม่ไม่รักหนูแล้วหรอ
รอลูกโตก่อน เดี๋ยวแม่ก็กลับมาเองแหละ
จริงเหรอคะ
อืม อืม มาอีกแล้วเหรอ อืม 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 คนมาแรกรอบนี้ โอ้โห เอา กินแล้วเนี่ยนะ หนูนี่
<laughs> แม่คะ วันนี้มีเพื่อนให้ที่เป่าฟองหนูด้วยค่ะ สวนสนุกอ่ะ มันจะสนุกเหมือนเป่าฟองไหมคะ
รอลูกโตก่อนแล้วกันนะ ไว้เดี๋ยวแม่พาไป อ้าวน้องนิม เฮ้ยทำไมชอบออกจากบ้านคนเดียวมาเล่นแบบนี้เนี่ยฮะ แล้วดูเสื้อผ้าสิเนี่ยมอมแมมหมดแล้วเนี่ย
ยายบอกหนูว่าเราจะย้ายบ้าน ย้ายไปที่ไกลไกลจากที่นี่อ่ะ หนูไปแล้วอ่ะ จะคิดถึงหนูไหม
ไม่มีคนเอาของเก่ามาแลกเหรียญแล้วเนี่ย พี่น่าจะสบายใจมากกว่า
น้องนีมเข้าบ้าน
ค่ะยาย หนูแทบจะลืมหน้าตาของแม่ไปแล้ว จำได้แค่ว่าแม่ชอบใส่ต่างหูสีแดง ชอบใส่เสื้อสีขาว หนูเห็นแม่ในฝันบ่อยมาก มีวันหนึ่ง หลังเลิกเรียน หนูเก็บต่างหูที่เหมือนของแม่ได้อันหนึ่ง หนูคิดว่าแม่กลับมาแล้วซะอีก ถ้าแม่ยังอยู่ แม่คงเหมือนคนในฝันแน่ๆ ตั้งแต่วันนั้น หนูก็มีแม่คนใหม่ แต่หนูก็รู้ว่าสักวันแม่คนนี้ก็จะไปจากหนูเหมือนกัน แต่หนูแค่หวังว่าอยากให้แม่คนนี้อยู่กับหนูนานๆ
น้องนิม น้องนิม น้องนิมคะ อันนี้เป็นเบอร์โทรไปสวรรค์นะ ไม่ว่าน้องนิมจะอยู่ไหนเนี่ย น้องนิมโทรหาแม่ได้ตลอดเลยนะลูก ได้ไหม อย่าลืมโทรมานะลูก
แม่คะ หนูโทรหาแม่ตลอดเลยได้ไหมคะ
ได้สิ
น้องนิมมาเร็ว จะไปแล้ว
พอดีนะ ใจจ้ะ
เจ๊เจ๊ก็ยังวัยรุ่นอยู่อ่ะทำไมยังมาอยู่ร้านเล็กๆแบบเนี้ย
คือว่าเจ๊รอใครบางคนอยู่อะ กลัวว่า ถ้าเขากลับมาแล้วจะหาเจ๊ไม่เจออะไรเงี้ย
อืมแล้วเราใครอ่ะ
ฮัลโหลค่ะ ใครคะ
แม่คะ